สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับผม คนบ้านๆ มาพ้อกันยามค่ำครับ เกิดอุบัติเหตุครับผม ถนนสายบ้านไผ่เมืองพลเนาะครับ บ่รู้เกิดอิหยังขึ้นอยู่ข้างหน้าครับ บ่รู้ว่าเป็นรถอิหยังเนาะครับเนาะ ตอนนี้รถกำลังติด น่าสิปิดถนนครับผม นี่ครับ อาจสิดึงรถขึ้นหรือยกรถขึ้นก็บ่รู้คือกันเนาะครับเนาะ เพราะว่าผมก็ยังบ่ทันได้เข้าไปใกล้ อาจสิมืดแน่เนาะครับเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็เวลาทุ่มกว่าแล้วครับพี่น้อง ทุ่มกว่าแล้ว รอเบิ่งครับ ปิดขากล้องใหม่ก่อนครับ บ่ขยับเลยเนาะครับเนาะ ตอนนี้ติด บ่รู้รถที่พุ่งมาจากฝั่งทางพุ้น หรือสิลับลงทางพี้ก็บ่ฮู้จักเนาะครับเนาะ ยังบ่ทันได้เห็นอยู่ บ่ทันได้เห็นอยู่ครับ รถจอดไกลครับ เขาปิดถนนแล้ว นะครับ ขับรถขับลากะค่อยๆ ไปค่อยมาพี่น้องเอ้ย อุบัติเหตุเกิดได้ทุกเวลาครับ ทุกวินาที เสี้ยววินาทีกะเจ็บตัวหรือ ทุกอย่างทุกแนวเนาะครับเนาะ ฝากกันไว้ครับ ง่วงก็จอดนอน อย่าบืนอย่าฝืนครับ มีหม่องพักกับงีบ 5 นาที 10 นาทีกับพอมีแฮงพอได้ไปหาหม่องกว้างๆ หรือหาปั๊มน้ำมันที่จอดพักได้เนาะครับเนาะ พอได้ไปซื้อเครื่องดื่ม เพื่อที่ได้ไปต่อเนาะครับเนาะ หม่องใดจอดเลี่ยงได้ก็จอดพักชั่วบางชั่วคราวก่อนครับ อย่าไปฝืนไปบืนครับผม ปิดถนนเลยเนาะครับเนาะ โอ้ ผมก็ลงไปถ่ายให้บ่ได้พี่น้องเอ้ย อยู่ไกลไหมครับ ห่างจากรถเฮาไปประมาณสามสี่พ่วงหมดแล้วครับ สามสี่คันรถพ่วง เห็นแต่ไฟแล้วครับ น่าจะดึงรถขึ้นเนาะครับนะตอนนี้น่าจะเก็บกู้ครับบ่รู้ว่า คนเป็นยังไงเนาะครับเนาะ มื้อวานก็เป็นรถปลากระป๋องครับ ก่อนที่เข้าเมืองพล ออกมาจาก น่าจะเป็นก่อนที่เข้าสีดาเนาะครับบ่แม่นเมืองพลครับ ก่อนที่เข้าแยกสีดา รถปลากระป๋องพี่น้องเอ้ยคว่ำ เต็มหนทางอยู่ ผมก็บ่ได้จอดลงถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ น่าจะโดนนะครับนี่ เอาเดี๋ยวยับไปใกล้ๆผมจะได้ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะอันนี้รถก็จอดไกลอยู่ เอาครับตอนนี้เก็บกู้แล้วเรียบร้อยครับผม เปิดรถเปิดทางแล้วครับ เปิดทางแล้วไปลุ้นกันครับว่ารถอะไรรถอะไร โอ้ลง ทางขวาครับ ห่วย มีแม่นอิหยังละบาดโอ้รถบัสพี่น้องโอ้ยรถบัสพี่น้อง มีคนเจ็บบ่เนาะรถบัสครับรถบัส นี่ครับรถบัสครับ กรุงเทพ โอ้มันปิดป้ายแล้วเนาะ โอ้ยนี่ครับมาไวจักหลับจักหักหลบรถเด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี้นะ จังซี่ละพี่น้องเอ้ย เหตุการณ์บ่คาดคิด โอ้ย อาจจะเกิดได้โดนแล้วล่ะครับเพราะว่า ในช่วง เก็บกู้กันขึ้นแล้วเนาะครับเนาะ อาจจะเกิด ขึ้นตะเว้นพุ่นล่ะครับ คนเจ็บก็ไปโรงพยาบาลเบิดแล้วเนาะครับเนาะผู้โดยสาร อ่านไปบ่ทันพี่น้องว่างั้น ไปครับมุ่งหน้าไปขึ้นมันต่อครับ ตอนนี้ก็ที่เข้าบ้านไผ่ ถือกล้องพอดี โอ้ย พี่น้องเอ้ย หลุมก็ได้ โอ้ ภาพคือสิตน 10 กิโลครับ ฮอดบ้านไผ่ โอ้ ไฟแดงโนนศิลา ช่วงนี้ก็เฮ็ดทางครับ เฮ็ดถนนหนทางหลายพร้อม ระมัดระวังครับ การเดินทางเนาะ วันหยุดก็แฮ่งหลายอยู่ พี่น้องป้องปายก็เดินทางกลับบ้านกลับซองกันเนาะ ระมัดระวังกันครับ ถนนสร้างใหม่หลายครับ สายเส้นขอนแก่นโคราชเนี่ยครับ แทบที่ตลอดสายครับ มีซ่อมทั้งซ้ายทั้งขวา ทั้งขาขึ้นขาลงนะครับเนาะ ให้พี่ให้น้องพากันระมัดระวังครับ การเดินทาง การขับขี่ ผู้ใดบ่ทันได้ชินทางเนาะครับเนาะ ให้ระมัดระวังกันครับ เพิ่นก็สิมีไฟบอกอยู่ดอกครับ หม่องใดเกิดการก่อสร้างนี่นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ละพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ พบพ้อเหตุการณ์กันเลย ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับ การเดินทางเนาะครับเนาะ คนบ้านๆ สวัสดีครับ